สวัสดีตอนเช้าจากเมืองฟุกุโอกะค่ะ เดี๋ยวนี้จะไปตามหาคุมะมงกันที่เมืองคุมาโมโตะกันค่ะ ก็ไปแบบ one day trip เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวไงตอนนี้เราไปขึ้นรถไฟที่สถานีฮากาตะกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเมืองคุมาโมโตะกันแล้วค่ะ เมื่อกี้เราก็นั่งชินกันเซ็นมาค่ะ จากสถานีฮากาตะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 38 นาทีเท่านั้นเองโหเร็วเวอร์
โอ้ชินคันเซ็นนั่งนิ่มนั่งสบายเหมือนเดิม
ใช่ ส่วนใครที่มีแบบนี้เนาะ เป็นแบบเรา North Kyushu Area Pass อะสามารถนั่งชินคันเซ็นได้ด้วย แต่อาจจะว่าครอบคลุมเฉพาะโซนที่เป็นคิวชูเหนือทั้งหมดค่ะ อย่างคุมาโมโตะเนี่ยก็รวมด้วย อย่างเมื่อวานเราไปแลกมา อันนี้เป็นตั๋วบัตรที่นั่งเนาะ เป็น reserved seat ticket อันนี้เป็นตั๋วขากลับนะ ให้ดูเป็นตัวอย่าง เขาก็จะให้เรามาแบบนี้แล้วก็แบบนี้ เวลาเราอะเดินเข้า gate อะจะมีช่องเสียบอะให้เราเสียบคู่กันไปแบบนี้ 2 อันเลย เสียบไปพร้อมกันเลย
ปกติเสียบใบเดียวนะแต่เกิดมีเสียบคู่ไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวเขาให้คืนมา2ใบเลย
ใช่ แต่ตอนขาออกเขาก็จะเหลือแค่เป็น pass ของเราคืนมา บัตรที่เป็น reserved seat เขาเก็บไปเลย
ใช่คือตอนมาถึงคุมาโมโตะเนี่ยเสียบออกปุ๊บจะเหลือแค่ใบเดียว ราคากลับก็ใช้แบบที่จองกลับทีนะ
ใช่ อย่างเราอะจองมาเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าเต็มเร็วมากนะคุมาโมโตะเนี่ยคนมาเยอะเหมือนกัน
ก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครมี pass ของคิวชูอ่ะแล้วต้องการมาคุมาโตะโมโตะหรือที่ไหนก็ตามแต่ที่เป็นชินคันเซ็นอ่ะแนะนำให้จองที่นั่งก่อนล่วงหน้าเลย1วันเนาะ
ใช่ อย่างน้อย1วัน
ไม่เดี๋ยวมันเต็ม
ค่ะเราจองเมื่อวานเกือบเต็มเลยนะ1วันอะส่วนตอนนี้ค่ะเราจะไปเที่ยวที่ปราสาทคุมาโมโตะกันก่อน การเดินทางเราก็จะเลือกนั่งเป็นรถรางเพราะเขาบอกว่าที่เนี่ยมีรถรางให้นั่งด้วยแบบไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆขาละ100 เยนเท่านั้นเอง
ก็รถรางก็ขึ้นไปไกลเนาะใกล้ๆกับก็คือติดกับสถานี
ใช่
คุมาโมโตะ station นี่แหละ
แต่เขาบอกว่ามีแบบ one day pass นะประมาณ200 เยนแต่เราว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปหลายที่หรือเปล่าก็เลยซื้อเป็นแบบไม่ต้องซื้อดีกว่าเลยขาเดียวดีกว่า100 เยนไปก่อนไปเดี๋ยวไปขึ้นรถรางกันดีกว่าค่ะ
運賃の金額をお間違いのないようお願い。運賃の金額をお間違いのない。
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ปราสาทคุมาโมโตะกันแล้วค่ะ ที่เนี่ยจะมีค่าเข้าคนละ 800 เยนค่ะ ถ้าเราจะเข้าไปเดินเล่นด้านในนะแบบนี้เนาะเขาจะมีตั๋วแบบนี้ค่ะ นี่เลย ตั๋วสวยมาก แล้วเขาก็จะให้เป็นแบบนี้มา เป็นข้อมูลต่างๆ แล้วก็มีเป็น map ด้วยนี่ เป็น map ของที่นี่ค่ะ เป็นภาษาอังกฤษด้วย ส่วนตอนนี้เรามายืนตรงที่ว่าปราสาทคุมาโมโตะเนี่ยเขาเพิ่งแผ่นดินไหวปี 2016 เนาะ ก็เลยนี่สร้างความเสียหายเป็นแบบนี้นี่
โอ้โหพังเลย
แต่ข้างบนยังอยู่ได้เนาะ
เออ ไม่ร่วงลงมานะ
นี่รูปจริงๆเป็นอย่างนี้มาก่อน
อ๋อ นี่ไง original เป็นอย่างนี้
ใช่
ตอนนี้ถล่มมาประมาณจุดหนึ่ง
ที่เขาแผ่นดินไหวครั้งใหญ่อะก็คือเขาปิดมาหลายปีนะแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มบูรณะให้เราเข้าไปเที่ยวได้บ้างแล้วค่ะ
ตั้งแต่ปีนะ2010
2016
คือถล่มไปเยอะหลายที่นะไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะ
ใช่ บางอันหายไปทั้งอันนะเมื่อกี้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้
เออ ใช่ โอ้โห น่าสงสารมาก
ใช่ เดี๋ยวยังไงเราลองเข้าไปดูด้านในดีกว่าว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงกันบ้างค่ะ พอเราเดินเข้ามาด้านในค่ะ ที่เนี่ยตอนนี้เขาทำเป็นแบบสกายวอล์กแบบนี้ให้เราเดินค่ะ นี่เป็นทางเดินกว้างๆแบบนี้ ก็คือจะเป็นแบบยกสูงขึ้นมา เพราะว่าด้านล่างอ่ะเหมือนยังมีแบบเขาบูรณะอยู่เนาะก็มีการก่อสร้างต่างๆ เขาก็เลยเหมือนทำชั่วคราวให้เราเดินเป็นสกายวอล์กแบบนี้
เนาะคิดว่าคงไม่ทำถาวรเพราะมันไม่สวย แต่ว่ามาทำอำนวยความสะดวกให้คนมาเที่ยวไหนให้ดู
แต่เขาทำดีมากเลยนะ
เออใช่
แต่ยังไงก็น่ารื้อออกแน่นอนพอบูรณะเสร็จ เพราะว่าไม่เข้ากับตัวปราสาท
เพราะนี่ มันบังวิวหมดเลยนะ
ใช่
เออ
ส่วนตรงนี้เนาะเรามาเดินมาเรื่อยก็จะเจอมุมนี้ค่ะ มุมนี้สวยมากตัวปราสาทแบบนี้
นี่ พอเดินมาข้างในก็เจอแบบนี้ โอ้โห สวยเลย
ใช่ ตอนแรกเราดูผ่านๆก็สวยเนาะ แต่พอเรามาดูรูปตัวอย่างอะ นี่วงให้ดูทุกคนตรงนี้ นี่โซนตรงนี้นะ แล้วพอดูของจริง หายไปแล้ว
เออ ไม่รู้ว่าโดนเพราะแผ่นดินไหวถล่มหรือเปล่านะ
เนาะนี่ก็คิดว่าเพราะแผ่นดินไหวถล่ม
หายไปเลย
แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นฉายาของที่นี่ค่ะ กำแพงหินเนาะ ตรงนี้เขามีฉายาว่ามูชากาเอชิ ที่แปลว่านักรบคืนกลับ ฉายานี้ได้มาก็คือนี่ ถ้าเกิดทุกคนเห็นไหม ตรงข้างล่างอ่ะก็เป็นทางโค้งกำแพงปกติแหละ ข้าศึกอ่ะปีนขึ้นมาได้ปกติเลย แต่พอด้านบนเป็นชันขึ้นเรื่อยๆแล้วเป็นแนวตั้งอย่างเงี้ยทำให้เรียกว่านักรบคืนกลับก็คือกลับกันหมดเลย นินจงนินจาเข้าไปไม่ได้
เรียกว่าขึ้นปีนเข้าไปข้างในไม่ได้ มันชันเกินไป
ใช่
โอ้ย
โอ้ย
เออเขาก็ฉลาดทำนะ เก่งทำนะเนี่ย
เนาะคือเขาไม่ทำเป็นสี่เหลี่ยมเป็นอะไรอย่างงี้ปกติเนาะ
เออ
ต้องมีเหตุผลเห็นไหม
เออ เออเขาท่านะ ความคิดเขาดีนะ
เนาะดีจริงๆ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราว่าจะเดินเข้าไปด้านในตัวปราสาทกันค่ะ ตอนนี้เราเดินมาถึงตัวปราสาทหลักของปราสาทคุมาโมโตะแล้วค่ะ ด้านหลังนี้สวยมาก โอ้โห ว้าวมากเลยนี่
โอ้แล้วยิ่งแบบทำใหม่ยิ่งสวยนะสีสวยมาก
สวยมาก นี่เขาเพิ่งบูรณะเสร็จใหม่ๆ เพิ่งเปิดให้ชมเมื่อไม่นานนี้เองนะ
โอ้โห สวยจริง สวยจริง
จะเป็นแบบ3ชั้นเนาะเนี่ย ตึกปราสาท3ชั้นแต่ข้างในจริงๆมี6ชั้นแล้วก็มีใต้ดินด้วยที่นี่
นี่แอบเห็นข้างบนสุดมีคนยืนอยู่
ตรงชั้นบนจะเป็นไอ้นี่จุดชมวิวของเมืองคุมาโมโตะด้วย
เดี๋ยวเราสองคนจะขึ้นไปข้างบนนะไหนๆก็เสียตังค์มาแล้ว
ใช่ ที่เราเสีย 800 เยนเนี่ยคือเดินเข้ามาได้ถึงตรงนี้แล้วก็เข้าไปด้านในได้ด้วย
ต้องโดนหน่อย ถ้าเกิดใครไม่อยากเสียตังค์ก็เดินอยู่บนรอบนอกไม่เสียตังค์เนาะ
แต่จะไกลหน่อยนะคือมองเห็นแบบไกลๆเนี่ย
เข้ามาเหอะเนาะ
เข้ามาเหอะใช่
สวยจริงนี่ดูอยู่แบบยังเห็นโอ้โหยังสวยเลยแบบคลาสสิกมากดำขาว
จะเป็นสีดำออกเทาๆเนาะแล้วตัดกับสีขาว
นี่ โอ้ให้ดูฝั่งขวาด้วยโอ้สวยสว่ยสวย
นี สวยมาก
ดีงามมากๆ
เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูด้านในกันเนาะ ออกจากปราสาทกันมาแล้วค่ะต้องเรียกว่า6ชั้นนี่เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะเดินขึ้นไปเนี่ย
โอ้ที่แรกนึกว่าไม่สูงใช้ได้เลยเนี่ย
แต่ข้างในก็ทำดีมากข้างในจะเป็นเหมือนพวกพิพิธภัณฑ์เนาะเขาจะไล่ตั้งแต่แบบยุคต่างๆยุคเก่ายุคใหม่อะไรเงี้ยไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยประวัติต่างๆ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวของตัวปราสาทอะเริ่มต้นจากเป็นยังไงมายังไง generation ต่างๆปรับปรุงยังไงเนาะ
ใช่ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่เขามีชั้นใต้ดินด้วยอะ
แล้ว โหเข้าท่าเลยทำดีมากทำสวยมาก
ข้างในคือแบบเรียกว่าทำสวยจริง
มานะมาต้องมาเข้าไปข้างในนะ
แล้วก็ข้างบนอ่ะเป็นชั้น6อ่ะที่เป็นชมวิวอ่ะมองเห็นวิวเมืองคุมาโมโตะรอบด้านเลยแบบ360องศาเลย
สวยเนาะพอดูจากมุมสูงเนาะ
แล้วโซนตรงนู้นแบบใบไม้เปลี่ยนสีด้วยเนาะ
แล้วยิ่ง ช่วงนี้แบบใกล้มันเป็นสียิ่งสวยใหญ่เลยแล้วก็ที่จุดไฮไลท์คือตรงด้านบนปราสาทอะที่เขาจัดเทศกาลอะเขาเรียกว่าอะไรนะตรงจั่วเขาจะมีเก็บไว้แต่ละยุคหมดเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่
ลองไปดูกันได้
ที่เป็นเหมือนตัวเป็นปลาเออ
นั่นแหละสวย เขาท่าแต่เขาทำดีนะแต่ปราสาทนี่น่าจะสร้างใหม่หมดเลยนะดูทรงเนี่ย
เนาะเหมือนที่ดูจากประวัติเมื่อกี้คือเหมือนสีก็ไม่ใช่สีเดิมด้วยนะ
น่าจะมันพังไปหรือเปล่ามันไม่แน่ใจนะน่าจะประมาณนั้นแหละ
เออใช่แต่เขาก็สร้างมาก็ยังสวยอยู่จริง
คงความเป็นญี่ปุ่นสวยมากแล้วมีอยู่ห้องนึงที่เขาแบบเท้าความให้ดูว่าซ่อมยังไงสร้างยังไงหูคนยืนดูเต็มเลย
ๆใช่ใช่ เป็นแบบเป็นจอนะให้เราดูอย่างเงี้ย
โอ้เรายืนดูยังขนลุกนะว่าโอ้สร้างละเอียดมากมีความตั้งใจมากตั้งแต่ปี 2016 ไหม
อ๋อแผ่นดินไหว2016แต่เหมือนว่าที่เนี่ยเขาประสบภัยมาหลายรอบแล้ว ทั้งแผ่นดินไหวไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยหลายรอบมาก
น่าสงสารนะแต่นี่ก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดจริงกลับมาได้ขนาดนี้คือแจ๋วเลย
อืม ใช่ก็แนะนำนะใครมาเมืองคุมาโมโตะเนี่ยต้องห้ามพลาดที่นี่เลยค่ะปราสาทคุมาโมโตะ
ยิ่งถ้าเกิดซากุระสวยแน่นอน
ที่เนี่ยเขามีซากุระไม่รู้แบบกี่ร้อยต้นเยอะมาก
เนี่ยไอ้ต้นข้างหลังเนี่ยต้นไฮไลท์หน้าปราสาทเนี่ยนี่ก็ซากุระเนี่ย
นี่ คิดดูถ้าตรงนี้เป็นสีชมพูนะแล้วถ่ายคู่กับปราสาทสวยมาก
ไม่เป็นสีขาวนะถ้าเกิดเห็นภาพไม่เป็นสีขาวนะ
อืม
โอ้สวยสวยสวย
ไปเดี๋ยวหลังจากนี้เราน่าจะออกจากปราสาทแล้วไปหาอะไรกินดีกว่าหิวแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราไปตามล่าหาของดังเมืองคุมาโมโตะดีว่าคุมาโมโตะเนี่ยจะมีอะไรน่ากินนะ
ใช่ไปหาของกินกันค่ะ พอเดินออกจากปราสาทคุมาโมโตะลงมาด้านล่างค่ะ เราจะมาเจอสถานที่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าโจไซเอ็น จะเป็นศูนย์รวมของซื้อของฝากของกินอะไรเงี้ยทุกอย่างเลยนี่แบบนี้ ตกแต่งเป็นสไตล์แบบย้อนยุคด้วย
นี่ให้ดูก่อนโอ้สวยงาม
เนาะสวยเนาะ
แล้วกลิ่นหอมฟุ้งมันแต่ไกลทั้งของทอด
คือ เดินเข้ามาปุ๊บแบบโอ้โหไม่ได้กินอาหารเต็มหมดแล้วคนเยอะมากเหมือนคนไปเที่ยวมาเสร็จแล้วเขามาเที่ยวตรงนี้ต่อ
คนไปเที่ยวข้างบนน่ะเกินครึ่งอ่ะอยู่ตรงนี้หมดกินข้าวตรงนี้กัน
จริง ยังไงเดี๋ยวตอนนี้เราไปเดินเล่นกันดีกว่าค่ะไปดูว่ามีอะไรน่ากินกันบ้างค่ะ
ไปหาของกินเล่นกัน
ตอนนี้เราเดินมาถึงร้านราเมงจะมากินตอนกลางวันกันแล้วค่ะ ชื่อร้านว่าเคอีกะหรือว่าเคกะราเมงนั่นเอง เขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านราเมงชื่อดังของเมืองคุมาโมโตะเลย เราเลยจะมาลองชิมกัน เดี๋ยวไงเราเข้าไปสั่งราเมงกันดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะราเมงที่เราสั่งก็มาแล้วนี่น่ากินมาก ไม่ต้องถามชื่อเมนูนะเพราะว่าอ่านไม่ออกกดตามรูปเอาเลย
โอ้โหหอมเครื่องปรุงหอมแบบ
เออ
หอมน้ำมากอ่ะ
ชามนี้780 เยนค่ะ
เขาบอกเป็นราเมงสไตล์คุมาโมโตะนะ
ใช่
ร้านนี้ร้านดังด้วย
เรา search มาเห็นรีวิวเยอะเนาะใน Google อ่ะ
เออใช่ใช่
ก็เลยจิ้มมาร้านนี้เลยดีกว่าแล้วเดินมาจากปราสาทได้เลย
เออคนรีวิวเป็นพันเลย
ใช่ส่วนของพี่ฟิวนี่ไม่รู้จะพูดไงใหญ่ไปปะ
อันนี้ราเมงบวกไก่ชุบแป้งทอด
ไม่รู้ไก่ทอดหรือหมูทอดเนาะ
เออโหย
อันนี้1,000 เยน
น่ากินมากสุดยอด
น่ากินมากอันนั้นน่ะ
หอมมาก
โอ้โหแล้วให้ดูอันนี้อยากให้ทุกทั้งโลกอ่ะเป็นแบบเนี้ยช้อนอ่ะเนี่ยเวลาวางเงี้ย
อ๋อนี่ไง ช้อนมันเกี่ยวกับตัวนี่เขาเรียกว่าขอบถ้วยด้วย
เออเขาเรียกว่าช้อนจะได้ไม่จมปัญหาช้อนจมจะหมดไป
เออเราชอบจมบ่อยนะ เดี๋ยวให้เตยชิมให้เตย่ชิมดู
<laughs> ใช ชิมน้ำก่อนแล้วกันเนาะ
ชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน
อืมอร่อยมาก เข้มข้นมากมันเหมือนมีความเป็นโชยุบวกกับทงคัตสึ
อืม
มันจะเค็มๆอ่ะเป็นทงคัตสึเป็นเบสแล้วก็แบบใส่ปรุงรสเข้มข้น อันนี้ น่าจะรสชาติเหมือนกันนะน้ำเหมือนกัน เหมือนกันรสชาติเหมือนกัน
แต่กลิ่นมันเหมือนกลิ่นมาม่าหมูสับบ้านเราเลยนะกลิ่นอะหอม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 เค็มเค็มหมูหมูอะ
เออใช่หอมมาก มันมีความเป็นกระเทียม
อ๋อ
นึกออกแล้วมันเป็นทงคัตสึที่เหมือนใส่พวกซอยซอสโชยุแล้วก็เป็นกระเทียมด้วยเออน่ากินมาก
เดี๋ยว ชิมเส้นกับชิมหมูซะหน่อย
เส้นนี้เส้นราเมงเป็นอย่างนี้ โอ้
เดี๋ยวเตยซูดเส้นชิมเส้นก่อน
อืม เส้นราเมงก็อร่อยเหนียวนุ่ม ด้วยความที่น้ำมันเข้มข้นอ่ะพอกินกับเส้นมันเลยอร่อยพอดีเลยเข้ากันมาก
เส้นแข็งหรือเส้นนิ่มหรือเส้นเละ
เส้นกลางๆเหนียวนุ่ม
อ๋อ
ไม่เละแล้วก็ไม่ได้นิ่มมากแล้วก็ไม่ได้แข็งมาก
โอเคโหให้ดูเลยเนี่ยนี่หยิบชิ้นหมูโชว์หน่อย
นี่หมูชาชู เหมือนเบคอนเลยอะหน้าตาเนาะ
โอ้ เออว้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว
ไปกินก่อนดีกว่า
ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับทานราเมงก่อน
ตอนนี้ต้องเรียกว่าอิ่มมากเรียกว่ากินไปแค่ครึ่งเดียวอะก็ไม่ไหวแล้วว่ามันเยอะมากเลยอะ
โอ้โหอิ่มแบบหนังท้องตึงหนังตาหย่อนเลยได้เยอะมาก
เออเขาให้เยอะจริงๆต้องบอกว่าน้ำซุปเนี่ยอร่อยมากร้านนี้
โอ้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราเมงที่รสชาติดีมากๆกันนะ
เออตอนแรก
ตั้งแต่เคยมาญี่ปุ่นมาเนี่ย
ดีนะไม่สั่งอย่างอื่นมาเพิ่มมันกินไม่หมด
โอ้ถือว่าคุ้มค่าและอร่อยมาก
ส่วนที่อีกอย่างที่อร่อยในร้านเนี่ยชาที่เขาให้กินฟรีอะ
ๆเออน้ำชาที่เขาเสิร์ฟ
น้ำชา อร่อยมาก
เออถึงขั้นเขาติดป้ายโฆษณาข้างๆแต่โฆษณาว่าอะไรไม่รู้นะ
เราไม่รู้มันคงเป็นชาแบบพิเศษสูตรอะไรของทางร้านเขาเนี่ยแหละไม่เหมือนที่อื่นเลยอร่อยมาก
ใช้ได้ใช้ได้ใครมาเที่ยวปราสาทคุมาโมโตะมาเที่ยวเมืองคุมาโมโตะอย่างเงี้ยมื้อเที่ยงมาฝากไปได้
ราคาไม่แรงนะราคามาตรฐานเลยโอเคเลย
เออจากปราสาทกับตรงที่เราไปเดินเล่นเมื่อกี้เดินมา5 นาทีเอง
อ่ะ5 ถึง 10 นาทีประมาณนี้ไม่ไกลเลย
เดินมาง่ายๆเนาะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะแบบไปเที่ยวกันต่อเนาะ แบบไม่รู้จะเที่ยวไหนก่อนเดี๋ยวตามไปดูดีกว่าเพราะว่าเราอะจองชินคันเซ็นไว้ด้วยตอนกลับเดี๋ยวรีบไปเที่ยวก่อนจะไม่ทันค่ะ
เออจองชินคันเซ็นตอน4 โมงเย็นนะ
เออเพราะว่ารอบอื่นวันนี้มันเต็มหมดเลย
เออเพราะนี้
ก็เลยต้องกลับเร็วหน่อย
วันนี้วันเสาร์คนมันเยอะหน่อยก็อาจจะเที่ยวได้ไม่ค่อยเยอะที่มากแต่ก็ถือว่าครบรสนะ ไปงั้นไปเที่ยวกันต่อดีกว่า
ตอนนี้เรามาตามหา kumamon กันค่ะ เราอยู่กันที่ kumamon Square ค่ะ ที่นี่ก็คือเป็นที่ทำงานของตัว kumamon นะเจ้าหมี kumamon นั่นเอง เขาจะออกมาโชว์ตัวแต่ละวันอ่ะไม่เท่ากัน อย่างวันนี้มีรอบ 11 โมงกับบ่าย 3 เราออกมาตอนนี้บ่าย 3 แต่มาถึงแล้วสภาพเป็นแบบนี้ ก็คือเข้าไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าวันนี้เต็มแล้ว
โอ้โหคนเยอะมาก
โอ้เสียใจ
เราไม่เคยมาเลยไม่รู้ว่าต้องรีบมาเนาะ
เออเราไม่รู้ว่าต้องแบบมีแบบยังไงโอ้
ตอนนี้เรามาก่อนครึ่งชั่วโมงเลยนะ เอออดเจอคู่มะมงเลย
โอ้เจอเจ้าพี่หมีคุมะมงเลยอ่ะ
เพราะเขาจะออกมาโชว์ตัวมาเดินเล่นเนี่ยตอนบ่าย 3
เขาจะให้เราเข้าไปดูว่าห้องทำงานอะไรอย่างงี้ได้ที่ห้องทำงานของเขาจริงๆทำงานเขาบอกว่าแต่ละวันเนี่ยที่มีเวลาอย่างเงี้ยเพราะเวลาอื่นเขาออกไปทำงานข้างนอก
เออแล้วคู่มะมงเขาทำงานด้วยนะ
<laughs>
<laughs> เป็นกิมมิคที่น่ารักมากแล้วดูเด็กเล็กไม่ใช่มีแค่เด็กนะผู้ใหญ่มารอเต็มเลย
เออใช่
เออทำไปเล่นไปแฟนคลับเขาเยอะเนี่ย
แต่แบบน่ารักเนาะตัวคุมะมงอะน่ารักจริงๆแล้วตรงนี้เขาจะขายของพวกของที่ระลึกที่เป็นของแท้ด้วยทุกอย่างคือตรงนี้เลยขายหมด
เออแล้วแฟนคลับเขามีทั้งผู้เด็กผู้ใหญ่หมดนะ เออ โอ้เสียดายอ่ะ
อยากเข้าไปดูอะค่ะ
อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอถ่ายบรรยากาศข้างหน้านิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นเที่ยวดีกว่าเนาะ
เออ
หาที่อื่นชดเชย
เราจะเชยกันตรงนี้
いただき誠にありがとうございます。くまモンのステージ前にいくつか皆様にお願い、ご協力をお願いします。そんな嬉しいのね。せっかくだけんさ、くまモンにね。どうですか皆さん、くまモン横から来た顔して。
สรุปว่าเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาก็ให้เราเข้าไปค่ะที่เขาบอกว่าเต็มคือเป็นเก้าอี้โซนที่เป็นเก้าอี้นั่งอะเต็มแล้วเขาเลยบอกให้เราเข้าไปแล้วไปยืนดูด้านหลังได้ค่ะโอ้ย
เรียกว่านาทีสุดท้ายได้ตั๋วยืน
ใช่ตั๋วยืนต้องบอกว่าคุมะมงน่ารักมาก
โอ้น่ารักจริง นี่ขนาดเราเป็นคนไม่ค่อยอินนะยังดูน่ารักเลยอ่ะ
ตลกอะมันเต้นตลกอะ
เออเวลามันเต้นมันเต้นอย่างเงี้ยน่ารักดี
แค่ฟังไม่ออกไม่รู้ว่าพูดอะไรอยากรู้มากว่าพูดอะไร
เอออยากรู้เขาเล่นมุกอะไรกันนะแต่ก็เป็นที่ชื่นชอบมากนะไม่ใช่แค่เด็กนะผู้ยงผู้ใหญ่คนกงคนแก่มานั่งดูกันเพียบเลย
เออ มีฝรั่งมีอะไรอย่างงี้มาด้วยนะ
เออมาไกลสุดที่จากสวีเดนมาดู
ใช่ใช่
ก่อนจากไต้หวันก็มีนะเราไม่กล้ายกมือมาจากไทย เดี๋ยวเขางง
ไม่ตอนแรกฟังไม่ออกว่าเขาพูดอะไร
เออใช่ใช่เพราะคนที่สวีเดนเขามีคนญี่ปุ่นช่วยแปลให้ฟังนะเออน่ารักดีน่ารักดี
ใช่ ต้องบอกว่ามาแล้วใครแบบมาได้เวลานะก็แวะมาดูได้น่ารักจริงๆ
เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์วันลิงก์ที่เช็คในเว็บนะว่าคุมะมงออกมาวันไหนบ้างนะ
ใช่เขามีเป็นตารางแต่ละวันรอบไม่เหมือนกันด้วย
เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ description นะ
ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถรางเนาะกลับไปที่สถานีแล้วเพราะว่าเพื่อจะกลับที่ฮากาตะเพราะเราจองรอบรถไฟไว้ประมาณ4 โมงกว่า
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3:20 ละ
ไปรีบไปขึ้นรถรางกัน
เดี๋ยวนั่ง รถรางกันเนาะ
ตอนนี้เราก็กลับมาจากคุมาโมโตะแล้วค่ะมาอยู่ที่สถานีฮากาตะกันแล้วเราก็จะเอาของไปเก็บเข้าที่พักกันก่อนเราเลยว่าจะแวะซื้อของเซเว่นก่อนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูดีกว่าว่าเซเว่นที่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะนี่เลยพวกเซเว่นเนี่ยก็จะมีพวกข้าวต่างๆเนี่ยน่ากินมากเรียกว่ามีทุกประเภทนะอาหารแบบ หลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นแบบพวกสปาเกตตี้อะไรอย่างงี้ก็มีหมดเลยนี่เป็นแกงจงแกงจืดด้วย
หน้าตาน่ากินมากแต่ละอย่าง
โอ้เรียกว่าเซเว่นญี่ปุ่นอะฝากท้องได้เลย
นี่พวกบะหมี่สับปะรด
นี่อันนี้พวกซุปอันนี้เป็นซุปต่างๆ
อ๋อนี่ซุป นึกบะหมี่นึกมาม่าไม่ใช่ซุป
ไม่ใช่อันนี้ซุปโอ้มีซุปหลายแบบมากมักกะโรนีก็มี
เนี่ย ที่เขาที่เนี่ยซุปนี้
นี่คือซุปอะไรซุปข้าวโพดเหรอ
ซุปข้าวโพด
เออ เรียกว่ามาเซเว่นญี่ปุ่นนี่แบบมีทุกอย่างเลยนี่ฝั่งนี้เป็นขนมปัง ขนมปังเยอะมาก เขาจะบอกว่าขนมปังที่ญี่ปุ่นอ่ะอร่อยมากคือเราเก็บไว้ข้ามคืนก็ยังนิ่มเหมือนเดิมเลยเนาะ
เนี่ยอย่างที่เรากินประจำคืนนี้
โอ้นี่แฮมชีสน่ากินมาก โอ้นี่
รสชาติดีนะ
เมลอนปัง รสชาติดีราคาก็ประมาณ100 ถึง 150 เยนประมาณนี้ขนมปังนี่เลยโซนที่เราชอบมากที่สุดคือโซนเครื่องดื่มเนาะอันนี้เป็นตู้นมขอหยิบนมก่อนเลย นี่
นมญี่ปุ่นนี่คือขึ้นชื่อความอร่อยมากนะ
เออใช่ชอบกิน
ความหอมความมันเนี่ย
อันนี้นมช็อกโกแลต ไม่เคยกินเหมือนยี่ห้อนี้ลองดู เฮ้ยมีมาใหม่อันนี้ไม่เคยเห็นมามาน่าลัสซี่ เป็นโยเกิร์ตกล้วยป่ะลัสซี่มันอินเดียนี่ <laughs> จำได้ภาษาเลย นี่น่ากินมาก
เขาก็จะแบ่งหมวดหมู่ไว้ถูกหมดเลยนะ
ใช่ส่วนนี้จะเป็นน้ำผลไม้นี่เป็นพวกโยเกิร์ต
อันนี้ลองชิมมาแล้วสองอันนี้
อร่อยไหม
รสชาติดีเข้มข้นสุดๆ
อันนี้ก็จะเป็นพวกอันนี้แบบของผลิตภัณฑ์เซเว่นพวกกาแฟโกโก้อะไรอย่างงี้โฮจิชาเป็นแบบมาในทรงแก้วเนาะ
หน้าตาน่ากินอยู่นะทำไปเล่นไปดีกว่าเส้นบ้านเราอะ
เอออันนี้เป็นน้ำดื่มขออนุญาต
น้ำดื่มเซเว่นก็จะตกราคาประมาณขวดละ25 บาท
ประมาณ100 เยนเนาะ
100 เยน
นี่อันนี้ก็เป็นชาเขียว นี
ชาเย็น่ต่างๆ ชาชงแบบเย็น
แต่ส่วนใหญ่ชาญี่ปุ่นจะไม่หวานบอกไว้ก่อนเลยจะไม่ค่อยใส่น้ำตาล
เป็นชาเพื่อสุขภาพ
ใช่อันนี้ก็เหมือนกันเอ้ยอันนี้จะเมื่อกี้ตู้เป็นชาธรรมดานี้เป็น lemon tea พวกชาเลมอนเอ้ยชานมด้วย นี่ก็เป็นชาหมดเลยนี่ชามะลิชามะนาวอะไรเงี้ย
โอ้ยชามะนาวนี่น่ากินหน้าตาดีมาก
ไอ้นี่มีนี่ด้วย
เครื่องดื่มชูกำลัง มอนสเตอร์
เออ
นี่กระทิงแดงก็มี
นี่ส่วนตู้นี้กาแฟ นี่เลยกาแฟนี่
อ๋อนี่ของยอดฮิตเมื่อก่อนเปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่
ของโปรดใบเตยเออเมื่อก่อนเขาจะเป็นแก้วเนาะ
มัทฉะลาเต้ของ Starbucks
เดี๋ยวนี้กลายเป็นขวดอย่างนี้แล้วอ่ะไปลองชิม นี่แหละมีกาแฟเนาะ ก็ประมาณ150เยน148เยนประมาณนี้ โหกาแฟเยอะมากนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่แนะนำมากๆค่ะโซนขนมหวานอันนี้เป็นชูครีมมีแพนเค้กอย่างนี้ด้วย แพนเค้กกับเกาลัดแล้วก็พุดดิ้ง
พุดดิ้งพวกแฟมิลี่มาร์ทพวกเซเว่นพวกดอสันนี่อร่อยนะบอกเลย
โอ้ดูนี่ดูนี่ โอ้ยชิฟฟ่อนชาเขียว
น่ากินมากขนม คือบอกเลยว่าใครชอบสายขนมนะสวงเซเว่นเนี่ยโอ้โหต้อ้งมา
โอ อันนี้เป็นแบบโยเกิร์ตเนาะ
หลายคนก็คิดถึงนะเวลามาญี่ปุ่นแล้วแบบไม่ได้
ใช่
คือมาญี่ปุ่นต้องมาทุกครั้งมาเซเว่นมาลอสันมาแฟมิลี่มาร์ทเนี้ย
ทุกคนต้องมาจริง
ขนมหวานนี่แจ๋วจริง ดูดิแต่ละอย่างนี่หน้าตาน่ากินทั้งนั้นเลย
ๆนี่ ต่อมาเราเดินมาเจอตู้นี้ค่ะที่เมืองไทยไม่มีแน่นอนเพราะจะเป็นตู้เครื่องดื่มร้อนเพราะที่ญี่ปุ่นมันหนาวอะช่วงนี้เนาะเขาจะมีเครื่องดื่มร้อนไว้พวกแบบกาแฟร้อนโกโก้ร้อนหรือแบบพวกน้ำผึ้งมะนาวร้อนชาร้อน
โดยเฉพาะน้ำผึ้งมะนาวร้อนเนี่ยโคตรเด็ดเลยนะอร่อยมาก
โอ้ชอบกินกินแล้วแบบคล่องคอมาก
โดยเฉพาะกาแฟร้อนเนี่ยดี ที่จริงอร่อยแทบทุกยี่ห้อเลยนะ
เนี่ยอุ่นๆเลยเนี่ย
เนี่ยพวกกระป๋องอลูมิเนียม
ร้อนมาก
กระป๋องพวกในวัตถุโลหะก็ร้อน คือดีงามมากกับความหนาวสุกกินของร้อนช่วย
ใช่เวลาหนาวๆเนาะมาซื้อของดื่มร้อนเลย นี่เลยแล้วโซนของกินยอดฮิตของเราชอบซื้อกลับเมืองไทยแล้วก็ซื้อไปกินที่โรงแรมบ่อยมากก็คือโซนมาม่านั่นเองโหอลังการงานสร้างมาก
คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เนี่ยแทบจะอร่อยทุกยี่ห้อนะ
เฮ้ยนี่น่ากินอ่ะอันนี้ซื้อไปลอง เหมือนทงคัตสึปะ ลองดูนะ
น่าจะเป็นทงคัตสึนะพวกน้ำพวกดูขาวๆนะ
เอออันนี้เป็นเกี๊ยว เกี๊ยวน้ำ น่ากินมาก
พวกนี้บางทีก็เป็นคล้ายๆกึ่งราเมงนะ
ใช่ นี่
หลากหลายเมนูน่ากิน
ข้างล่างก็มี
ที่จริงมากินแต่ละครั้งนี่แทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะ
ก็บอกว่าเซเว่นพวกรอเซเว่นรอสันเพลิมาแต่ละที่อ่ะจะเมนูไม่เหมือนกันเลย
ใช่ใช่
ใครอยากกินอะไรต้องตามหาเอา
ที่เวลากินก็จะดูกระป๋องแดงๆกันให้มันมีรสชาติหน่อย
<laughs> ถ้าแดงก็จะเผ็ดหน่อยนะ
ให้ มันมีความเผ็ดหน่อย
ถ้าใครอ่านไม่ออกก็ Google Translate อะสามารถแปลได้ นี่
ก็ของกินเซเว่นเราซื้อไปบ่อยๆก็จะประมาณนี้เนาะ
อืม
ก็คือเซเว่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ฝากท้องได้
ใช่ก็จะมีพวกข้าวปงข้าวปั้นด้วยนะมีทุกอย่างเลย
พวกอาหารอุ่นร้อนก็มีนะ
ใช่จะมีไก่ทอดมีพวกโอเด้งด้วย
ก็เรียกว่าถ้าเกิดใครมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วอยากประหยัดก็เข้าเซเว่นเลยลอสันก็ได้แฟมิลี่มาร์ทก็ได้
ใช่
ก็จะประมาณนี้
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้างที่ชื่อว่าห้างคิเตะค่ะ เราจะมากินข้าวเย็นกันที่นี่กัน แต่ก่อนเราจะขึ้นไปด้านบนไปกินข้าวเนาะ เรามาเจอร้านนี้ค่ะ ชื่อร้านว่า เปามิลเครปก็คือจะเป็นเครปเย็น เครป100 เยน คือชิ้นละ100 เยนเท่านั้นเอง ข้างในก็จะเป็นเครปเย็นเนาะม้วนไว้แบบนี้ แล้วด้านในจะเป็นวิปครีมนมสด ข้างในจะเป็นไส้ผลไม้ต่างๆค่ะมีเป็น10ไส้เลย นี่ลองซื้อมาเป็นแบบ signature ของที่นี่เขาบอกขายดีอันดับหนึ่งคือไส้กล้วย เมื่อกี้ลองชิมไปแล้วอันนึง อร่อยมากติดใจซื้อกลับไปอีก กลับไปกินที่ห้อง <laughs> อร่อยมากใครมาห้างนี้ลองแนะนำค่ะ มาลองร้านนี้กันได้ค่ะ หลังจากเมื่อกี้ที่ซื้อของในเซเว่นค่ะ เราก็เลยตัดสินใจทานมื้อเย็นแถวๆนี้เลยที่สถานีฮากาตะ เราก็เลยเดินมาตรงห้างนี้เนาะห้างนี้ชื่อว่าห้างคิเตะ ขึ้นมาบนชั้น 10 มาทานร้านนี้กันค่ะ ชื่อร้านว่าโซบะฮานาเกนก็คือเดินมั่วๆแหละ เดินขึ้นมาหาร้านไหนน่าทานก็เลยเอ้ยลองดูร้านนี้น่ากิน มันจะเป็นเมนูแบบเป็นที่เป็นโซบะแล้วก็จะมีข้าวด้วยเป็นเซตแบบนี้
บอกเลยว่าอลังการงานสร้างมาก
นี่ ดูอันนี้สิ อันนี้จะเป็นโซบะโซบะแบบร้อนเขาจะมีให้เลือกนะเป็นโซบะร้อนและโซบะเย็น แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้ไม่มั่นใจว่าคืออะไรยังไม่
นั่นเป็นหมูทงคัตสึอ่ะ
ได้ลองชิมดู เออแต่มาในแบบถาดอย่างนี้เนาะกระทะร้อน
ถาดเท่มาก
เออแล้วก็จะได้เป็นข้าว
แล้ว ส่วนของเราก็จะเป็นเหมือนกันเป็นโซบะร้อนบวกกับข้าวหมูทงคัตสึ
โอ้ยน่ากินมากชุ่มฉ่ำมาก
ราดไข่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น
นี่ไข่หวาน น่าทานมาก
ไข่ม้วน ม้วนมาดีมากหน้าตาน่ากินมาก
โอ้สวยงามจริง
โอ้ร้านนี้ต้องบอกว่าโอ้หน้าตาน่ากินตรงปกนะจริงๆอ่ะสวยกว่าที่โชว์หน้าร้านอีก
ๆใช่
แล้วก็วิธีการสั่งที่เนี่ยไม่มีเมนูภาษาอังกฤษเลย
ไม่มีเลย
แล้วก็เป็นเมนูภาษาญี่ปุ่นแบบเปิดเหมือนหนังสือการ์ตูนที่เราอ่านอ่ะ
เปิดโบราณอะแบบโบราณอะ
เปิดจากหลังมาหน้า
แล้วเขียนลงมาอย่างเงี้ยเป็นแนวอย่างเงี้ย
วิธีการสั่งเราก็คือถ่าย
ถ่ายรูปหน้าร้านแล้วก็มาสั่งให้เขาเลยว่าเอาแบบนี้ง่ายที่สุด
ใช่เนี่ยเป็นวิธีทางลัดที่ง่ายที่สุดบางที Google ก็ช่วยอะไรไม่ได้ก็ถ่ายรูปเอา
Google ช่วยไม่ได้จริงอันนี้
ต้องบอกว่าห้างเนี่ยเป็นห้างที่ร้านข้าวร้านของกินเยอะมาก
โอ้เยอะมาก ถ้าใครอยากหาของกินมาที่ห้างนี้นะก็จะมีที่ชั้นใต้ดิน B1 กับชั้น 9 กับชั้น 10
โอ้คนเยอะมากข้างนอกเหมือนเงียบเงาๆนะ
เออใช่ขึ้นมาตกใจมากเลย
แล้วคนเยอะทุกร้านเลย
เรียกว่าต่อแถวเกือบทุกร้านเลยอ่ะ
ก็แปลว่าใครพักใกล้ๆสถานีฮากาตะถ้าไม่รู้จะไปกินข้าวที่ไหนก็มาที่ห้างได้ห้างนะคิดนะคิติ
อืม คิดเตะ <laughs> คิดอะไรไม่รู้ประมาณนั้นแหละ
อยู่ทางขวาของสถานีฮากาตะเนาะ มากินข้าวได้มาฝากท้องกันได้
ใช่ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนดีกว่าค่ะ
ไปเติมพลังยามเย็นกัน
ค่าเสียหายมื้อนี้ค่ะทั้งหมด 3,600 เยนค่ะ
โอ้ถือว่าจัดเต็มนะจัดคุ้มนะ
ถือว่าโอเคนะเพราะว่าจริงๆอ่ะต่อคนอ่ะเท่ากับกินได้แบบ2อย่างเลยอะทั้งข้าวเซตหนึ่งแล้วก็เป็นแบบโซบะอีกอันนึงเป็นแบบเป็นเซตใหญ่ๆเลยอ่ะ
เออแล้วก็มีไข่หวานจานด้วย ถือว่าร้านนี้โอเคนะรสชาติดีด้วย
รสชาติดีอร่อย
เออแล้วกินกับชาแล้วร้อนลงตัวมากอากาศหนาว
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็น่าจะกลับเข้าที่พักเนาะก็คือว่าวันนี้ก็น่าจะปิด day ประมาณนี้ที่เราไปเที่ยวคุมาโมโตะกันมา
ก็ถือว่าเป็นวันอีกวันที่เที่ยวสนุกนะ อาจจะไปได้ไม่เยอะที่แต่ถือว่าสวยนะแต่ที่ไปอ่ะ
ใช่คุมาโมโตะอ่ะอาจจะแบบเที่ยวไปน้อยไปหน่อยเพราะว่าเราไปตรงปราสาทอ่ะใช้เวลานานเหมือนกันนะพอเดินเข้าไปอ่ะ
เออเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างกว้างนะแล้วเราต้องจองรถไปกลับด้วยอ่ะ
ใช่เพราะเราแบบนอนที่นี่เนาะเราจะกลับมา
ไว้โอกาสหน้าเนี่ยเราไปนอนที่นู่นดีกว่าจะได้เที่ยวเยอะกว่านี้
เออเพราะยังมีที่เที่ยวแบบเห็นคนชอบไปเที่ยวพวกภูเขาอโศกอะไรอย่างงี้เนาะ
ยังมีที่เที่ยวแบบธรรมชาติสวยๆเยอะนะพวกภูเขาต่างๆ
ไว้รอบหน้าต้องมาอีกคุมาโมโตะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันต่อค่ะ